ข่าวด่วนทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ พี่พีทออกมาโพสต์นะครับ มาลัยวันเปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง1 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนพี่พีทเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าข่าวด่วนนะครับวันเปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง จากพลังเงียบพ่อการชัย 1 ล้านบาทนะทุกคนไม่พอแค่นั้นนะครับพ่อการชัยเนี่ยก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อนะครับ บอกว่าอย่ากดดันยังบ่ฮอดอยู่ฮ่าฮ่าฮ่านะครับเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจครับทุกคนหรือว่ามาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะ1 ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเขารอเซอร์ไพรส์อะไรยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเท่าที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสสืบทราบมานะครับทางด้านพ่อการชัยเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์นะครับตอนนี้ก็น่าอยู่ที่จะประมาณ 7-8 แสนถูกไหมครับทุกคนก็ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับทุกคนอันนี้แค่มาลัยจาก FC พลังเงียบนะครับทุกคนที่ใกล้จะแตะ 1 ล้านบาทนะครับทุกคนกว่าจะเปิดฤดูกาลอุ้มอิมคาดว่าแตกแน่นอนครับทุกคนสำหรับมาลัย1 ล้านนะอันนี้เฉพาะของพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับทุกคนยังไม่รวมกับกลุ่มบ้านฮักต่างๆ ครับทุกคนที่รวบรวมมาลัยครับทุกคนที่จะมามอบให้กับน้องในวันเปิดฤดูกาลวันที่ 21 นี้นะครับยังไงก็แตะล้านแน่นอนอยู่แล้วแหละครับทุกคนมาพี่พีทนะครับได้มีการโพสต์เมื่อสักครู่นี้เลยทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบว่าเอ๊ะแอบตกอกตกใจนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วมาลัยของพ่อการชัยเนี่ยถึง 1 ล้านบาทแล้วหรอใช่ไหมครับทุกคนประมาณว่าน่าจะโพสต์แบบแกงๆกันนะครับทุกคนแกงๆแล้วก็กดดันพ่อการชัยวิไลศิลป์นั่นเองครับแต่ทุกปีครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่านะครับแฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องนะครับหลักล้านอยู่แล้วนะครับทุกคนแม้ว่าของพ่อการชัยเนี่ยจะได้ประมาณ 7 หรือว่า 8 แสนนะครับก็จะมีแฟนๆแหละครับทุกคนจากกลุ่มบ้านฮักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักฟ้าใส บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่นะครับหรือว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบต่างๆ ครับทุกคนเยอะแยะมากมาย FC ปสดที่รวมพลังกันให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนตลอดระยะเวลานะครับ1 ปีกว่าๆเนี่ยน้องได้รับมาลัยล้านตลอดนะทุกคนแล้วก็ยังไม่รวมในแต่ละคืนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับมาลัยน้ำใจอีกนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ บางทีเนี่ยคาถาของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็แผลงฤทธิ์นะครับเนาะก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับขายบ้านได้ขายที่ได้นะครับก็จะมามอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องต่างหากอีกครับทุกคนบางคนก็เป็นแสน บางคนก็4-5 หมื่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองครับทุกคนก็ แอบตกอกตกใจนะครับทุกคนพี่พีทโพสต์เมื่อสักครู่นี้เลย แล้วก็มีคนแบบว่าแท็กนะครับมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเยอะมากๆเลยครับทุกคนนะ ไม่แน่ไม่แน่พี่พีทอาจจะมอบให้น้องส่วนตัวก็ได้ มอบให้ FC พลังเงียบส่วนตัวก็ได้เนาะเพราะว่า 50,000 50,000 subscribe แตกนะครับทุกคนเป็นไปได้นะครับสำหรับแม่พญาลำเพลินของเรานะครับ พ่อกานต์ชัยก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าอย่ากดดันมันสะเทือนนะมันสะเทือน ซึ่งเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นพ่อกานต์ชัยเนาะก็กำลังมีการแบบว่า รวบรวมมาลัยให้กับน้องเนี่ยเรื่อยๆเลยครับทุกคนสำหรับมาลัยวันเปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ปังมากลูกสาวนะครับแล้วก็ไม่ว่าน้องจะได้รับมาลัยเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอนั่นก็คือน้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะครับทุกคนอย่างที่ล่าสุดนี้ก็ ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดเชียงรายช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะครับทุกคนแล้วก็ อีกหลากหลายสถานที่มากๆเลยที่อุ๋งอิ๋งไปช่วยเหลือนะครับทุกคนนี่คือความดีที่น้องทำเป็นประจำนะครับอุ๋งอิ๋งต้องใช้คำว่าเป็นประจำเลยครับทุกคนว่างตอนไหนไม่ทำบุญที่วัดก็จะไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเองอยู่เสมอนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนเนี่ยมันคือเหมาะมากๆแล้วที่น้องจะได้รับรางวัลน้ำใจหลักล้านในแต่ละปีครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบางท่านเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นนะครับ บนช่องของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะ แม่เนี่ยอุ้มอิ้มโอนมาลัยให้กับน้องเป็นประจำเนี่ยก็ไม่เคยแบบเสียดายเลยนะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยชอบทำบุญนะครับชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือมนุษย์โลกด้วยกันแม้กระทั่งสัตว์ ที่อยู่ตามหน้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะเป็นคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่เสมอนะครับน้องก็นะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่น้องเอาอาหารไปให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยน้องหมาน้องแมวไม่เคยทำร้ายอุ๋งอิ๋งเลยนะ แม้ว่าจะดูดุขนาดไหนแต่เขาไปเจออุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาจะแบบโอ้โหเป็นแบบเชื่องทุกตัวเนาะอันเนี้ยเราก็เห็นมาแล้วอย่างมีเหตุการณ์หนึ่งที่น้องไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วมีแมวตัวหนึ่งดุมากๆเลยอะจนเจ้าของโรงแรมเนี่ยได้ออกมาพูดบอกว่า มันดุนะลูกมันดุนะอะไรแบบนี้อย่าไปจับมันแต่พออุ๋งอิ๋งไปจับแล้วน้องแบบเชื่องขึ้นมาทันทีเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่แฟนคลับเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ ทางด้านนะครับทางด้านแม่พญาลำเพลินก็ได้ออกมาโพสต์นั่นแหละครับทุกคนนะอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า กระตุ้นพ่อกานต์ชัยหรือเปล่าอันนี้เป็นการกระตุ้นพ่อกานต์ชัยบอกว่าให้เร่งๆนะครับให้กับน้องหรือเปล่านะสำหรับพี่พีทไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พีทก็ถ้าสมมติว่าพ่อกานต์ชัยได้ประมาณ 800,000 ไม่แน่พี่พีทอาจจะ มาแบบโปะเลยนะครับ 200,000 ให้เป็น1 ล้านเลย นะครับก็ไม่แน่ไม่แน่ นะครับเนาะก็ส่งกำลังใจหรือไม่อย่างนั้นก็แตะล้านแล้วแหละทุกคนแต่ว่าพ่อกานต์ชัยแบบซุ่มๆอยู่หรือเปล่ามีสิทธิ์เป็นไปได้อาจจะมีข่าวหลุดวงในก็เป็นได้เพราะกานต์ชัยถึงมีการแบบว่าเผยแบบถึงมีการแบบข่าวหลุดวงในออกมาแบบเนี้ยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้แตะล้านคิดว่าล้านแน่นอนอยู่แล้วแหละครับทุกคนแต่ว่าถามว่า น้องได้รับในช่วงเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์อันนั้นก็เยอะแล้วนะครับทุกคนอันนั้นก็หลายแสนบาทแล้วถ้ารวมๆกันเนาะทุกคนเพราะมันเป็นอะไรที่ติดกันไงเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ไปขึ้นเวทีแล้วก็ได้รับมาลัยหลายแสนแต่ทีเนี้ยเป็นคือมันเป็นแบบคาบเกี่ยวกันนะครับมาลัยก็เลยอาจจะดูแบบกระจายไปบ้างนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ1ล้านบาทอันเนี้ยก็จะเป็นทางพ่อการชัยวิไลศิลป์จาก FC พลังเงียบแต่ส่วนวันเปิดฤดูกาลเนี่ยก็น่าจะเป็นของพี่บ่าวโทนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่ได้มีการมอบให้กับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนโอ้โห ทุกคนคิดดูสิพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับแบบ ติดติดติดกันน่ะเปิดฤดูกาลลำเพลินโชว์เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มอบมาลัยให้กับน้องแบบโอ้โหหลักล้านหลักล้านกันทั้งนั้นนะครับทุกคนนะชื่นชมจริงๆนะครับนี่คือความที่น้องเป็นคนแบบน่ารักอุ๋งอิ๋งอ่ะสมควรแล้วที่น้องจะได้รางวัลน้ำใจแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนน้องชอบทำดีตลอดเวลาสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับเราก็จะได้เห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆอุ๋งอิ๋งก็จะไม่ทิ้งคนไทยด้วยกันนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความสุขนะครับพ่อแม่บอกว่าน้องเป็นนายกแห่งความสุขที่มอบเสียงเพลงให้กับแฟนๆนั่นเองครับเนาะอันนี้ก็ชื่นชมแล้วก็วันนี้ทางด้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น่าจะได้ contact แล้วแหละกับการช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดเชียงรายเนาะน้องก็ไม่นิ่งนอนใจน้องก็เป็นห่วงมากๆเลยก็คงจะไปเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆนั่นแหละครับทุกคนนะมีข่าวกระแสก็ขอส่งกำลังใจเนาะไปให้พี่น้องชาวเชียงรายด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจนะไปให้ทีมพ่อการชัยทีมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะกับการที่แบบว่า ทำมาลัยอะไรต่างๆโอ้โหมาลัยคือแบบทำหลายวันนะทุกคนกว่าจะเสร็จอะมาลัยเป็นล้านอะนะครับทุกคน ปังมากๆลูกสาวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่ไม่ confirm นะว่าล้านหรือยังแต่ว่าพี่พีทเนี่ยได้ออกมาโพสต์บอกว่ามาลัยอุ๋งอิ๋ง1ล้านแตกแล้วจาก FC พลังเงียบว่างั้นนะครับทุกคนก็มารอติดตามว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเดี๋ยววิมจะมารายงานอีกทีนึงนะครับ